สวัสดีค่ะสวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจเซียนน้อยพารวยค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดจะมาตามต่อของ ตัวเลขแนวทางของปู่สถานธรรมค่ะ ก็คือซึ่งงวดวังหันเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายของปู่ เพิ่นบอกว่า พุ่มนี่แหละค่ะพุ่มอยู่หม่องนี่ล่ะหม่องเพิ่นตั้งสถานธรรมใหม่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวแอดสิแข้งกล้องไปให้ ก็คือ นี่แม่ค่ะ เพิ่นบ่ทันได้มี อิหยังมามุ่งจักอันจักอย่างบานนี้เพิ่นก็เลยไปเข้าฝันปู่แหม่ค่ะ คันอยากมุ่งหลังคาให้ปู่เด้อว่าซั่นเพิ่นบอกว่า ให้ซื้อเอาโลด17ล่างเม็ดเดียวว่าซั่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะโอ้ยซ้ำเอา ผูกไว้เลข17ก็ได้ของปู่น่ะ ปู่บอกเนาะ บ่แม่นปู่บอกดอกพุ่มค่ะพุ่มแถวแถวนี้ละ มาเข้าฝันเพิ่นเพิ่นเดี๋ยวโตนชาติมึงนะค่ะ อันนี้กะ บ่ทันได้มีแนวมุ่งว่าซั่น เพิ่นบอกว่าให้ไปซื้อเอารถคันอยากมุ่ง17ตัวเดียวว่าซั่นงวดนี้แอดก็เลยได้มาตามแนวทางของปู่ค่ะ ที่สถานถ้ำใหม่ สมานร่วมใจ ค่ะ บาดนี้จักเพิ่นสิท่านใดบ่ท่านใดเด้ค่ะ มาถามเพิ่นเบิง ว่าแนวทางอันงวดสิมานี่ต่องวดนี่เพิ่นสิได้ไปค่ะ เอากะถ้าไปถามปู่นำกันโลดค่ะถ้าฟังนำกัน ว่าเพิ่น ได้ไปหรือเพิ่นสิให้มื้อใดค่ะ
นมัสการครับปู่
นมัสการค่ะ
เจริญพรโยม
โอ้สุดท้ายก็เลย ยังบ่ทันได้ซ้ำเนาะหลังคาเนาะปู่เนาะ
บ่ได้แล้วโยมเพราะว่าเพิ่นบอก
ผมมาโค้งสุดท้ายโพด
ทั้งเพิ่นบอกทั้งเพิ่นจมพร้อม
เปิดให้บ่ล่ะ
อยากได้หลังคาก็จะวางได้ก็คือเอาที่ข้างล่าง17แต่เพิ่นบอก
ครับ
เพิ่นนี่ยังมาบอกว่าเกตหนึ่งบ่แม่นเล่น17ตัวเดียว
ให้ซื้อ 17
17 ข้างให้ซื้อ17ข้างล่าง แต่ว่าคือสิบ่คือดอกสิเว้าเรื่องได้หลังคาคือสิบ่ได้ดอก เพราะว่าเลขมันแสดงว่าเพิ่นฮู้ว่าเลขมันดังละมั้ง
ครับ
เพิ่นมาบอกมือ ก่อนสิออกนี่3 มื้อโยมบ่พากันมาเอง ก่อนสิออก3 มื้อ17เพิ่นมาบอก
ที่เพิ่นมาพุ่มเพิ่นมาบอกไว้
มาบอกไว้ว่าให้เล่น17ตัวเดียวบ่ต้องเล่นตัวใดเลข
ถ้า ล่างพร้อมบ่ครับปู่
ล่างระบุโดยตรงเลยบอกว่า17ข้างล่างอาตมาส่งไล่ให้สมาชิกนี่632ล่าง17
ส่งไลน์ให้ FC ที่มีไลน์ปู่
ที่มีไล่
ครับ ก็
ที่บอกแค่นั้น
เจอูเพิ่นก็ได้ลงอยู่เด้ครับเพิ่นได้ลงโค้งสุดท้าย ที่จริงเราชวนเขามาอยู่ดิมื้อนั่น
เมื่อ
ตอนแรก
นั้นอาตมาก็ถ่ายอยู่ว่าคือยังนั่นว่าคำก็คือบ่มาใช่ไหม
ไป โพนพิสัย นะครับไปโพนพิสัยพอดี ออกจากมันดุงมาเจอูว่าไปแวะไปหาปู่เถาะเว้ยว่าซั่นผมผันฟ้าวน้ำกล้วยบาทนี่แนวมันหาโมงแรงแล้วเนาะสิได้ไปเอากล้วยออกกินยาบาทนี้ มื้ออื่นค่อยไปว่าซั่นสุดท้ายก็เลยบ่ได้มา นะครับ พลาดอย่างใหญ่เลยขันมานี่ ผมก็คือสิได้อยู่ดอกปู่
ได้จังไดเลขอันแต่นี้คนมี
ได้ยังไงโยม
เอ้า
โชค
แล้วมองเขาเจ้าว่าอันนี่
ก็
ทางเข้าบ่อัน
ครับ
เขาก็จ่ายเต็ม
อันจังได ถามใจบุญน่ะซื้อบ่ได้
ผู้เพิ่นซื้อได้ก็มี
ก็สิบ่ได้อยู่บ่ผู้ใดก็ได้เครื่อง
โอ้
นะครับ
นึงก็มีดิ
จะแม่นเพิ่นมาให้คักให้แหน่ให้
ให้ครับ
ล่าง 17
บ่ได้บอกว่าตัวใดบอกว่า17ข้างล่างได้แล้วหลังคาเพิ่นว่าได้อยู่หลังคาทั้งเพิ่นบอกเพิ่นก็ย่างไปก็บอกแบบตำราเก่ามาแบบตำราเก่า
ครับ
มาก็บอกแต่จังซั่นล่ะก็บอกก็สิบ่เว้าหลาย
ครับ
ก็บอกว่า17แล้วก็แล้วโยมมันยังสัมภาษณ์อยู่นี่โยมมือออกเพิ่นยังสัมภาษณ์
ครับ เจอูมาตอนเช้ามือหวยออก
เพิ่นยังไปเขียนอีหยังเขียนจาก
นะครับ เขียน 71
หวยลาวเนอไปเขียนยังไปเขียน71นำจะบอกว่าข้างล่างตัวเดียวยังไปเขียนหวยลาวอีก4 5 9หยังเพิ่นเขียนไปบ่แม่นเพิ่นให้มาตัว
<laughs>
ก็หวยลาวบางทีเขาก็ออกลาวค่ะ
เดียว 17 เพิ่นเลยเขียนไว้นะแต่ว่า
เอา บ่ท่านได้สำเร็จเดี๋ยวเพิ่นสิมาให้อีกคือเก่าหั่นล่ะบาดนี้เพิ่นมาอีกบ่ครับปู่
ก็ว่าท่านได้มาว่าที่มาคืนนี้แหละแต่เมื่อวานเมื่อคืนนี่ฝันเห็นใช้ถาดผลไม้มาอยู่จะว่าเป็นถาดอีหยัง ทางบ่ได้ตีเป็นเลข ทางเพิ่นบ่ทันได้บอกเนาะ
ครับ
ก็สิมื้อนี้วันพระเพิ่นสิบอก นี่ แต่อาตมาเห็นเหลียวเห็นต้นแค่นั้นเป็น53อย่างเงี้ยยางมาบางหัน753
ต้นแค่
ต้นแค่ยางมาน่ะ753เดี๋ยวเห็นไปจังซี่ก็53
ตอนนี้ยังได้เห็นอยู่บ่ครับปู่
เดี๋ยวเห็น53อยู่
สิบ่ไปลาวพัฒนาซะบ่น้อบาดนี้เนาะ
จักแล้วก็ลองเบิ่งบ่ต้องไปเสียอะไรแต่ว่าส่วนมากเพิ่นบอกถ้าต้นแค่บอกมีแต่ลาวโยม
แต่เก่าต้นแค่
ถ้าเห็นอยู่ต้นแค่นี่ส่วนมากออกตะลาว
บอกแต่ลาวบ่ใครออกหวยใหญ่พร้อมแต่บอกก็ว่ากับต้นนั้นล่ะแต่ส่วนมากสิมา2โต573เมื่อนั้นมีโยมผู้หนึ่งโทรมาหาอาตมา
ครับ
อาตมาเลยบอกว่า7639หูคือว่ามันออก79999เลยแต่มัน79ก็ออกก็สั่นเพิ่นเขาก็บอกมาอยู่
ครับ
เอามันมีอยู่บ่
7999มื้อนั้น
บ่มันออก79บ่มีบ่มื้อนั้น
นี่
ก็ให้เขา ไอเห็นตัวไหนหลวงพ่อเห็นเลข7เลข6เลข3เลข9 7กับ9อยู่ท้ายฉันบอกเขา บอก ผู้ที่เขาโทรมาปู่ขอหวยลาวหน่อยก็บอกเขาแค่นั้นแหละ
ครับ ครับ
มันก็ออก แต่ก็บ่ฮู้แต่ฮู้แต่ว่ามันบอกออก9999มันบ่มีละ
ออก7999ครับ
7 7639ที่ให้ เพิ่นโทรถามมันก็เลยบอกไป
ครับ
แต่ตัดเหรียญ2โตก็ได้เลยแหละ
ก็เป็นเลขต้นแค่ให้กันมันบ่ครับปู่
ต้นแค่เห็นต้นแค่บัดนี้เห็น53
อ๋อเอ้า 53
นี่เลี้ยวบางที่ก็เห็น53นี่โยม
เขียนผิดเว้ย
753มันบ่ครับปู่
753
อ๋อไปลาวก่อนท่านแล้วสันมืออื่น
แต่ว่าหวยใหญ่บ่ต้องมั่นใจหรอก
เลขต้นแค่บ่ค่อยออกรัฐบาลไทย
บ่ใครออกเลยบ่ใครแทบที่บ่ใครออกว่าแต่มาเห็นย่ามใดกันนั้น
อ๋อ
เดี๋ยวนี้
ตัวเต็งกับ53ท่านแล้วเห็นอยู่
ครับ
พอเห็นแต่53ย่างมากก็เห็น53บางหันแหละแต่มาเหลียวเบิ่งก็เลยเอาของใจแล้วไปเบิ่งดูมันแม่นบ่
ครับ
ย่างไปเบิ่งข้างนี่มันก็เป็น53นี่โยมเดี๋ยวเบิ่งดูนี่ขึ้นเป็น53 753เลยเห็นบ่นะ
เรียวบ่เห็นแล้วครับปู่
ขอขมาเพิ่นก็เว้าได้ตัวบอกเอาได้ตัว
ผมก็เลี้ยวเห็นแต่ใบแค่แล้วก็เลี้ยวไปจังซี่
อยู่บ่เวอร์อยู่ติ
ครับ
เพิ่นอาจจะให้โชคเฮาก็ได้ก็บ่ฮู้หรือบ่ให้โชคก็ได้ก็บ่ฮู้แต่ว่าเห็นมันเป็น753เลี่ยงกันอยู่
อยู่สูงบ่ครับปู่
เทิงๆเดี๋ยวเห็นได้753เทิงๆอยู่กลางลำต้นเห็นเลข3เลข5 5แล้วก็เลข3เห็นอยู่เทิง753เทิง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 ตรงดังๆนะ753แต่ว่าเบื้องมองนี่ข้างล่างนี่53ตัวเดียวบางทีก็บ่ถือหรอกโยมอาจจะเป็นการละเมอไปบ่อย่าคิดหยังหลายคือว่าตามันสิไปเจาะจงแต่เลขแท้เป็นต้นไม้ซื่อเนี่ยเห็นเป็น53ข้างล่างเนี่ยทั้งๆเป็น753นั่นน่ะที่จริงมันน่าเห็น4ตัวไอ้เพิ่นก็สิได้หลายแต่เห็นก็ยังมือนั่น
<laughs> โอ้ยสองตัวก็ให้มาสะก่อนครับปู่สองตัวก็พอได้อยู่ดีครับคันมันเข้า
เอาก็โยมก็เล่นได้53 35บ่นี่ก็เห็นมันก็บ่แน่หรอกโยมบางเทีมันก็บ่เข้า
แต่ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นเอาถาดผลไม้มาว่าติบ่ครับ
ถาดมีผลไม้กับมีดอกไม้
ครับ
บังเอิญม่วนหยังมาเมื่อเช้านี่โยมผู้หญิงอบตคือหยังก็มาว่าหั่นอ๋อเพิ่นสิมาสมัครอบตเพิ่นว่าเบิ่งดวง
เพิ่นสิสมัครอบตเพิ่นว่าเบิ่งดวง
มันอยู่บ่เท่าใดดอกครับ
ที่มาเมื่อเช้านี่บ่ครับ
มาเมื่อเช้ามาว่ามาก่อนอาตมาให้ฉันเพล
ครับ
เหลืออยู่10 นาทีเกือบบ่ได้ฉัน
เพิ่นมาจากทางไหนล่ะปู่ครับ
พุ่นทั้งนาลายทั้งอหย่างทั้งวัดป่าจอมศรีพุ่น
อ๋อ
จอมศรีจอมตาล
เอ้า คือจะลงสมัครอบตยังย่ามนี่ครับบาดนี้
เขาผู้เป็นเพิ่นตาย
โอ้
หมู่ตายเลยมาแทน
โอ้ย
แทนบ่โดนดอกว่าซั่น
โอ้ยเป็นอบต
แต่ผู้มามักผู้มาสมัครคืออายุหลายแต่ฉันได้โยม99ไม่เกิด2499
2499ยุคอันธพาลครองเมืองตัวนั้นครับปู่
อยู่กันตะพานครองเมืองแหละเว้าคืออาตมาเว้าคำนี้ล่ะอ่านก็ว่าอยู่กันตะพานครองเมืองแต่
เป็นแต่เป็นอยู่บ่มานี่อบตเป็นอบตแล้วตายวะนี่
ผู้ตายกับอันธพาลครองเมืองกันเก่าๆคือกัน
อ๋อ
หมู่ให้แทนหมู่ว่าซั่น
ครับ
ยังไง
2499กะ60 7 68 ปี
68 ปี
ครับ68 ปี
เต็มบริบูรณ์พร้อมนะ
ครับ เพิ่นเป็นแต่ได้บ่บัดนี้ครับปู่
50 50ต้องใช้เงินเขาสิได้ จะบอกเพิ่นแค่นั้นนะต้องใช้เงินเขาสิได้เพราะว่าคู่มือเนี่ยคนสมัยคู่มือเนี่ยเขาต้องเรียกคนหนุ่มคนสาวนะโยม ระยะ69ในไม้ใกล้ฝั่ง
60 กว่านี่ยังถือว่าทำงานได้อยู่ครับ ยังถือว่า
แต่อายุมันหลายแล้ว
แข็งแรงอยู่
มันวัยปลดระวางตั้งแต่60แล้วโยม แต่คนสมัยคู่มือการศึกษามันก้าวไกลเด้ เขาสิเรียกอย่างก็ต้องคิดพิจารณาเด้สุขภาพคุณดีไหมคุณนั่นนะ เรา68เข้าไปแล้ว เดี๋ยวก็เก็บโน่นปวดนี่เดี๋ยวก็เป็นไอ้โน่นเป็นไอ้นี่ เอาแน่นอนน้ำมาได้เลยก็บ่เป็นหยังดอกเรื่องของเจ้าเนาะ
ครับ
ก็เรื่องของสองเจ้ามาเว้าเรื่องเฮานี่เรื่องเล่านี่ท่านตัวโยม แต่เพิ่นสิให้ก็สิให้ติ
ครับ
ถ้าเพิ่นบ่ให้ก็คือสิบ่ได้ดอก
เอาไปพิจารณา เอาต้นแค่ไปเล่าซะก่อน
ไปเล่าซะก่อนแต่หัวใหญ่มื้อแลงเขาสิได้มื้ออื่นพุ่นละ วันพระ
ครับ เพิ่นสิมาบ่ล่ะครับปู่มื้อนี้
น่าสิมา
น่าสิมาติ
น่าสิมาเพิ่นมาแต่จังซี่ล่ะมาก็มาขอนที่แกล้งผู้เดียว
ครับ
มาก็มาบอกช่วงตี 3นั่นน่ะ
ภูมิเพิ่น มักมาวันพระก่อนสิแจ้ง
ก่อนตี 3นี่ตี 3เป๊ะเลยมาแล้ว
ครับ โอ้งวดที่แล้วมาบอกเม็ดเดียว17เลยเนาะโอ้
ก็บอกจังซั่น
ครับ
ก็บ่ต้องเสียดายหรอกโยมคือหมายความว่ามันยังมีเวลาอีกยาวนานอยู่
ครับ
อาตมาสิบ่ดังมันเป็นจังซั่นล่ะ
เอาบ่ได้เพิ่นก็สิมาบอกอีกคือเก่า
คนสิบ่ดัง ก็ยังบอกว่า
แม่น
โอ้จังใดมันก็บ่ดังก็ยังบอกโยมอยู่โยมบอกว่าสิสัมภาษณ์ปู่นี่เขาสิพาไปทางใดทั้งไปบึงกงบึงกาฬเพิ่นอ๋อเจ้าขึ้นหัวควันเจ้าก็บ่ปากหรอกว่า
ครับ
เดี๋ยวกลับมาก็สิมานั่นติกลับมาก็สิมาบอกติว่า มีแต่โยมอู้นี่ยังมาเช้าเพิ่นมาหา
ครับ
ก็เลยมาสัมภาษณ์ก็เลยบอกเพิ่นไป
ครับ
เพิ่นบอกว่าอยากได้หลังคาก็ซื้อ17นั่นตัวข้างล่างนั่นตัวก็แค่นั้นเด้ ก็บอกคักโพดถ้าบอกว่าเทิงจังก็อาตมาสิว่ายังซื้อล่างซื้อเทิงหรือถ้าบอกว่าให้ซื้อ71อย่างซั่นค่อยกลับ17ก็ยังต้องโทษอาตมาได้อันนี้เพิ่นบอกให้เล่น17ตัวเดียว17ข้างล่างอยู่ ฉะนั้น
รอบนี้ โอ้สามตัวพุ่นนี่ยังค่อยสิได้เฮ็ด
มันก็จักแล้ว
คันสองตัวนี้คือสิบ่แล้วง่ายดอกครับ
สิยากมันสิ เอาสามตัว
เอาสามตัวโลด
สามตัว
กับปู่มาก็มีมาย่ามไหนก็มีแต่บอกแบบนี้ว่าซั่น
สามตัวเด้อปู่เด้อ
เออสิขอเป็นสามตัวตรงมาแรงแต่ว่าคนบ่ใครเว้ากันนี่แหละโยมมีแต่มาฮ้องบอกแล้วก็ไป
ครับ ครับ
เอิ้นนำจังไดก็บ่ทันเด้
ครับ
ถ้าเพิ่นมาเว้าแล้วก็มีจัดบ่มีมาอีก
ครับ
สองตัวนี่ก็เหลือเฟืออยู่ เว้าคักโพดมื้อนั้นก็ได้ มันสิยากหยังคันสิได้หลังคาก็ซื้อ17ข้างล่างตัวมัน อยู่ในนั้นก็ว่าซะโอ้ยคือคัก
เพิ่นมาแต่ทางห้วยพุ่นบ่ปู่ครับ
อาตมาจ่มอยู่อาตมายังจ่มอยู่17ข้างล่าง แล้วก็อยากได้หลังคาให้บอกว่า17ข้างล่าง บอกให้ญาติโยมแค่นั้น บอกแล้วก็ย่างหนี บ่ฟังเฮา บ่ถ่าเฮาจักเม็ดเด้
ครับ บ่ถ่าให้เฮาถาม
บ่ถ่าให้เฮาถาม เฮายังมีที่จะบอกอยากได้หลังคาก็ 17 ตัวย่างหนีพร้อมมาเว้าเลย โอ้ มายามใดเป็นแต่จั่งซั้น
ครับ
แล้วบ่มีคำโอกาสแก้ตัวเลย
ครับ
มื้อแลงขอสามตัวนะเด้อปู่
จั่งว่าอาตมาสิลองเบิ่งอยู่สิได้บ่ ความหวัง
ครับ
ได้แต่หวัง
ปู่ไปบิณฑบาตบ่บอกอันแม่ออกบ่
บอกผู้เข้ามาถามหมอนั่น พอบอกหมอ เขาถาม บอกผู้ใดก็ว่าแต่ผู้ใดบิณฑบาตมา ว่าแต่ไป โอ้ย ปู่จะแม่นบอกคักเนาะ ว่าซั่น
ครับ
บอกอีกผู้หนึ่งเขาบอกว่า ซื้อสมัย 17 ผู้เขามาตักบาตร โอ้ย เล่น 58 แล้วว่าซั่น เอ้า บอกให้ซื้อ 17 ว่าซั่น ก็ตักบาตรก็เลยผ่านไป
ครับ ผู้ถาม ปู่ก็บอก ผู้บ่ถามปู่ก็บ่บอก
บ่บอก
นะครับ
แล้วก็มีผู้ชายใส่สุดท้าย ก็เลยถามเขามื้อหลัง เขาบอกว่า ถืกหลายปานใดล่ะโยม ผมถามซื่อๆ ผมบ่ได้ซื้อเลขดอก จังซี่ก็มี อาตมาถามเขาว่าได้หลายปานใด ผมถามซื่อๆ อาตมาบอก 632 กับ 17 ข้างล่างได้โยม บอกเขาจังซี่
ครับ
ถาม
เอา ถามให้หนังก็ว่า เขาขี่มอไซค์ลัดหน้าพร้อมนะ ขี่มอไซค์ลัดหน้าพร้อม เพราะว่า
มาตักบาตร
แสดงว่าได้หลายแล้วมั้ง เพิ่นเนี่ยมาดักหน้าเลย อาตมาว่ามีคำบอกก็เลยถาม ได้หลายปานใดล่ะโยม ถามซื่อๆ บ่ได้ซื้อดอกปู่
<laughs>
หมดความเว้าแล้วอาตมาก็ได้
เพิ่นก็สิมีเลขของเพิ่นแหละครับ นี่แหละ คันคนบ่มักแม่นบอกปานใด เพิ่นก็บ่ซื้อคือเก่าครับปู่ แม่นอีหลี อันนี้ ดวงไผดวงมันอีหลีนะ
นั่นแหละ
เอา จังใดก็ ตอนนี้ก็เอาเลขต้นแค 753 นะครับ
อย่าสิเสียหลาย
ไปลาวซะก่อนนะครับ ไปพิจารณาเบิ่ง แต่ว่าส่วนรัฐบาลไทยก็รอเบิ่งมื้อแลงนี่เป็นวันพระนะครับ ภูมิเพิ่น ปู่ภูมิเพิ่นมักจะมาช่วงวันพระค่อนสิแจ้งนะครับ กะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่มามื้อแลงนะครับ รัฐบาลไทยก็รออีกจักหน่อย
เดี๋ยว
นะครับ
มาอาตมาสิโทรบอกโยมทันทีละ
ครับผม
ให้โยมผู้จัดการ
เอาครับท่าน มื้อนี้ก็รบกวนปู่ซ้ำนี่ครับ ปู่ครับ
เจริญพรโยม เจริญพร